อยากได้ Stormtrak แต่งโหด เดี๋ยวผมจัดให้ครับ หล่อทุกคันดันทุกเคสกับป๊อป Ford New Era รามอินทรา กม.7 วันนี้ครับผมอยู่กับเจ้า Stormtrak 4x4 กับราคา 1,399,000 แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับกับสกรูปม้าทรงฟิตสีเดียวกับตัวรถตัวนี้นะครับแล้วก็กระจังหน้าตัวอักษร FORD อักษรสีแดงแบบนี้เลยนะครับเพิ่มความดุดันด้วยกันชนหน้าเหล็กฮาร์เมอร์ มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับเพิ่มความหล่อด้วยคิ้วล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดไฮไลท์เลยครับกับรถคันนี้นะครับ ล้อแม็กขอบ 20 275 55 R20 กับแม็ก two-tone ขีดแดงแบบนี้นะครับ และคันนี้นะครับลูกค้าอยากให้ยก 2 นิ้วผมเลยใส่ชุดยก 2 นิ้วออปชั่นปีกนกปรับองศาโย่งและลูกหมากกันโคลง Profender เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้ด้วยสติกเกอร์สีดำรูปม้ามาพร้อมบันไดข้างสีดำเหล็กฮาร์เมอร์ ในส่วนของฝากระบะท้ายนะครับกับชุดแต่งตัวอักษร FORD สีเดียวกับตัวรถนะครับ และไฮไลท์ทางด้านหลังเลยก็คือกันชนเหล็กฮาร์เมอร์สีดำพร้อมสปอตไลท์ภายในตัว ในส่วนของ sport bar และราวหลังคายังคงใช้ตัวเดิมเพื่อคงความเอกลักษณ์ของเจ้า Ranger Stormtrak ครับ อยากแต่งหล่อแบบนี้ติดต่อผมที่เบอร์โทร 0889925963 ที่ Ford New Era รามอินทรา กม.7 ครับ